จังหวัดนราธิวาส เป็นจังหวัดชายแดนของประเทศไทย ตั้งอยู่บนฝั่งทะเลด้านตะวันออกของแหลมมลายู สุดชายแดนไทยมาเลเซีย มีพื้นที่ประมาณ 4,475 ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 13 อำเภอ อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 1,149 กิโลเมตร ประชากรส่วนใหญ่ในจังหวัดนราธิวาสนับถือศาสนาอิสลาม ทักษิณราชตำหนัก ชนรักศาสนา นราทัศน์เพลินตา ปาโจตรึงใจ แหล่งใหญ่แร่ทอง ลองกองหอมหวาน เนื่องด้วยการแพทย์และสาธารณสุขของจังหวัดนราธิวาสยังไม่เจริญเท่าที่ควร อาจเนื่องมาจากเป็นจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย หม่อมราชวงศ์ถวัลย์ศักดิ์ ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งข้าหลวงประจำจังหวัดนราธิวาส ได้ดำริจัดตั้งโรงพยาบาลนราธิวาสขึ้น เพื่อเป็นสถานที่ให้การรักษาคนไข้ที่เจ็บป่วย เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2484 ต่อมาเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระราชทานนามโรงพยาบาลใหม่ เป็นโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ นับตั้งแต่นั้นมา ปัจจุบัน โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ บริหารงานโดย นายแพทย์วิชัย วิเชียรวัฒนชัย โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ ได้รับการยกฐานะเป็นโรงพยาบาลทั่วไประดับมาตรฐาน ขนาด 427 เตียง ให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชนในจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดใกล้เคียง มีศักยภาพในการเป็นศูนย์รับส่งต่อ ศูนย์รับแจ้งเหตุและจัดการ โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ ได้เตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนนักศึกษาแพทย์ชั้นคลินิก โดยได้สร้างอาคารศูนย์แพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิกจำนวน 3 ชั้น เพื่อทำการเรียนการสอนและฝึกปฏิบัติให้แก่นักศึกษาแพทย์ และอาคารหอพักนักศึกษาแพทย์จำนวน 5 ชั้น เพื่อบริการด้านที่พักอาศัยแก่นักศึกษาแพทย์ และเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 ได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท ระหว่างกระทรวงสาธารณสุข กับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ เพื่อรองรับนโยบายผลิตแพทย์เพิ่มของรัฐบาล ซึ่งศูนย์แพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิกโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ เป็นหน่วยงานหลักในการจัดการเรียนการสอนและการฝึกปฏิบัติทางการแพทย์ให้แก่นักศึกษาแพทย์ชั้นคลินิก ศูนย์แพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิกโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ ทำการเรียนการสอนนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 5 รุ่นที่ 1 เมื่อปีพุทธศักราช 2552 จำนวน 30 คน และรุ่นที่ 2 ปีพุทธศักราช 2553 จำนวน 29 คน โดยรับนักศึกษาแพทย์จากศูนย์แพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิกโรงพยาบาลศูนย์ยะลา มาเรียนที่ศูนย์แพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิกโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ ในรายวิชาอายุรศาสตร์
ฟันและภาคเพียร
และทำการเรียนการสอนนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 5 รุ่นที่ 3 เมื่อปีพุทธศักราช 2558 จำนวน 25 คน โดยรับนักศึกษาแพทย์จากศูนย์แพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิกโรงพยาบาลสงขลา มาเรียนที่ศูนย์แพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิกโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ ในรายวิชาสุขภาพและโรคของสตรี และรายวิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉิน โดยส่งอาจารย์แพทย์สาขาเวชศาสตร์ฉุกเฉินไปสอนที่ศูนย์แพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิกโรงพยาบาลสงขลา นอกจากนี้ยังมีนักศึกษาแพทย์มาอิเล็กทีฟและซีเล็คทีฟ จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รวมทั้งนักศึกษาแพทย์จากมหาวิทยาลัยในประเทศรัสเซียและประเทศจีน มีการพานักศึกษาแพทย์ไปทัศนศึกษาตามสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนราธิวาส ได้แก่ อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวเขาตันหยง ด่านสุไหงโกลก ด่านการค้าชายแดนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด และศูนย์วิจัยและศึกษาธรรมชาติป่าพรุสิรินธร ป่าพรุที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ศูนย์แพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิกโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ จัดการเรียนการสอนโดยการบริหารงานของแพทย์หญิงอมรา ดือเระ ประกอบด้วยบุคลากรแพทย์ 14 สาขา จำนวนทั้งสิ้น 42 คน สามารถให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนเป็นอาจารย์แพทย์ได้ทุกคน และมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในศูนย์แพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิกจำนวน 2 คน การเรียนการสอนมีจุดประสงค์มุ่งเน้นให้สอดคล้องตามบริบท และตั้งอยู่บนพื้นฐานของพหุวัฒนธรรม
ช่วยเติมเสริมพลัง
อาชีพแพทย์นั้นมีเกียรติ แพทย์ที่ดีจะไม่ร่ำรวย แต่ไม่อดตาย ถ้าใครอยากร่ำรวยก็ควรเป็นอย่างอื่นไม่ใช่แพทย์ อาชีพแพทย์นั้นจำต้องยึดมั่นในอุดมคติ เมตตากรุณาคุณ พระราโชวาทของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
เหนื่อย แค่ไหน หัวใจไม่ท้อตาม ด้วยคำสอนให้ไว้ เตือนใจอยู่ทุกยาม จะขอเดินตามรอยบาท สมเด็จเจ้าฟ้า มหิดล